มีข่าวลือว่า Tesla นะครับกำลังซุ่มทดสอบระบบ Apple CarPlay ในรถของ Tesla เองแล้วอาจจะเปิดตัวในรถ Tesla ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ทั้งทั้งที่ Tesla เนี่ยปฏิเสธความเป็น Apple มาตลอดนะพี่หลามมีสามช่องเรื่อง ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆและเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้งสามช่องนะครับ เออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆเขายอมครับ
<coughs> อยากถามกันว่าเขาไม่ได้อยู่ประเทศเดียวกันเหรอฮะ
คือ จริงๆเขาก็อยู่ประเทศเดียวกันหมดนะ Android Auto หรือว่า
คือคือคือ คือ
Apple CarPlay เนี่ย
คือ คือหนึ่งเขาไม่อยู่ประเทศเดียวกันเหรอสอง เพิ่งจะใช้เหรอครับคือ
นั่นน่ะดิคนอื่นเขามีตั้งนานแล้ว
คือทั่วโลก ทั่วโลกเขาใช้กันมานานจนผมว่าทุกวันเนี้ยถึงถึงยอดขายอ่ะอาจจะไม่ได้แบบครองทั้งประเทศทั้งโลกเนี่ยแต่ผมว่าผู้ใช้ Apple ก็ใช้ ก็ใช้ Apple CarPlay กันมาตลอด
นั่นน่ะสิ
อ่า
คือเรื่องของเรื่องคืออย่างนี้ครับ คำว่า
ครับ
Tesla ซุ่มทดสอบเนี่ยไม่ต้องทดสอบก็ได้
ถูก
เอามาใช้ได้เลย
ถูกก็คือคือคือจะทดสอบอะไรหรือครับเพราะว่าจริงๆผมว่าหลากหลายของอ่าบริษัทรถยนต์ที่มีวิ่งบนท้องถนนเนี่ยก็เรียกว่าเกือบจะ
<laughs> อ่า
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมว่าทิ้งติ่งไว้ให้หน่อย
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ใช้
ฮะ
Apple CarPlay กับระบบเพราะทุกวันนี้ผู้ชมลองดูในตลาดเอาเฉพาะเมืองไทยก็ได้ เวลาโฆษณามันจะมีคำต่อท้ายเลยว่าอ๋อรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto
อืม
เกือบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ น่ะของที่ขายเนี่ยมันต้องมีคำนี้ห้อยท้ายอยู่อะ
อ๋อที่เขาต้องทดสอบนี้เพราะว่ามันจะไม่ได้เป็นการเอา Apple CarPlay มาไว้บนหน้าจอทั้งหมดเลย
ครับ
แต่มันเป็นการเอา Apple CarPlay ไปเป็นส่วนหนึ่งของหน้าจอ คือไปรวมกับระบบเดิมของ Tesla
คือถ้าผมจากจากผมอาจจะไม่ได้ขับบ่อยนะในเทสลาอาจจะบ้างที่ได้สัมผัสบ้างคือว่าง่ายๆคือจะไม่ใช้อ่า
ไปรวมกับซอฟต์แวร์ อืม
โอ เอส หรือไม่ใช้ระบบปฏิบัติการแผนที่ของตัวเองแล้วใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเดิมทีเนี่ย Apple อ่าที่ไม่เข้าไปไม่ได้เพราะว่า Tesla บอกว่า Apple เขาอะ
อืม
เอ่อไม่ใช่ Apple Tesla เขาอะมีแผนที่ที่ถือว่าอะไรนะเขาเรียก complete
มันต้องจ่ายตังค์เลยพี่
มากที่สุดของเขา
ถ้าถ้าไปใช้แผนที่ของคนอื่นต้องไปจ่ายตังค์ซึ่งพวกนี้ปีปีหนึ่งเนี่ยหลายหลายร้อยล้านดอลลาร์นะ
เข้าใจพี่ก็อาจจะเพราะว่าเพราะว่า
มันก็จะค่าลิขสิทธิ์มันแพง
แต่จริงๆเขาเขาก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเทสลาเองเนี่ยมีระบบแผนที่ที่ถือว่าเก่งในเรื่องของเราเรียก
อืม
community ของตัวเองใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าคือถ้าปกติเราเราใช้อ่าแผนที่
ใช่
Google Map ใน Apple CarPlay เราอาจจะบอกได้แค่ว่าเออมีสถานีชาร์จ
อืม
เท่าไหร่อยู่ตรงไหนแต่
อืม
map ของเขาเนี่ยเท่าที่ผมจำได้เนี่ยเวลาเราเราใช้ map ของ Tesla เองเนี่ย เวลาพี่เลือกไปยังหาหาจุดชาร์จ
อืม
สมมุติเรื่องหาเขาจะบอก list มาเลยว่าจุดชาร์จเท่านี้แล้วแบตเตอรี่ที่คุณมีถึงจุดชาร์จไหม ถึงแล้วจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วแม้แต่กระทั่งเวลาใกล้ๆจะถึงเขาจะ warm แบตเตอรี่ให้อุณหภูมิมันพอเหมาะก่อน
อุ่น อุ่นแบตเตอรี่รอเลย
อ่านั่นคือต้องยอมรับในระบบของเขาเนี่ยเป็น ecosystem ที่ถือว่า
ใช่
ครบวงจรถือว่าทำได้ดีแต่มันจะขัดใจนิดนึงครับ
อืม
เวลาสมมติว่าคนเราชินนะเราชินเราใช้มือถือ Apple กันเยอะๆเนี่ยเราก็จะ search Google Map ว่าแผนที่ว่าจะไปตรงนี้เราก็จะสั่ง search ในมือถืออะมันมันคุ้นเคยแต่พอเดี๋ยวนี้พอใช้เจ้า
อืม
Tesla search ยังไง <laughs> คือต้องไป search หน้าจอไปพิมพ์ใหม่ที่หน้าจอ
ต้องไปจิ้มต้องไปจิ้ม
โยนไม่ได้ไม่คุ้น
ต้องไปจิ้มใน map ของ Tesla
อืม
นะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาทดสอบกันในรถของพนักงานที่ขับ Tesla
ครับ ครับ
นะฮะ แล้วก็อยู่ในออฟฟิศ
ครับ
โดยที่นักข่าวบูมเบิร์กเนี่ยเขารู้และแค่ระคายมาว่า
ครับ
Apple CarPlay มันจะเป็นแค่หน้าต่างหนึ่ง ซึ่งอยู่ในหน้าจอ
อือฮึ
โดยที่ไม่ได้กินหน้าจอทั้งหมดด้วยนะ เป็นแค่ส่วนหนึ่ง
อือฮึ
มันจะไม่ได้ take ทั้งหน้าจอเป็น full screen เลย
take ไม่ได้ take ไม่ได้ take ไม่ได้ take ไม่ได้เพราะอะไรป่ะผมบอกเลยจากความรู้สึกว่า
อ่า
take ไม่ได้ เพราะว่าปกติหน้าจอเขาเองอ่ะ
ฮะไอ้เข้าเกียร์
มันต้องใช้ระบบไอ้เกียร์ระบบเอ่อความเร็วอ่ะคุณผู้ชมถูกไหมเทสลาจะต้องมีความเร็วมีเกียร์มีอะไรต่างๆ เพราะมันมีอยู่จอเดียวพี่
นั่นน่ะสิ
ไอ้จอกลางใหญ่ๆมันมีอยู่จอเดียวทุกอย่างที่เป็นระบบอ่าของการขับขี่อ่ะ
ฮะ
มันปนอยู่แล้วปกติเนี่ยโดยปกติของ Apple CarPlay อะฮะหรือ Android Auto เนี่ยเวลาพอมันเลือกไปใช้อ่ะมันจะดึงทั้งหน้าจอทั้งหมดไปใช้
อืม
ซึ่งคุณจะแฝงยังไงให้มันสองระบบมันอยู่ด้วยกัน
ใช่ ทีนี้คำถามคือทำไมต้องเป็น Apple CarPlay ไม่เป็น Android Auto
อ้าวอืม
เออ
ดีกัน
ไม่
หรือซื้อหุ้นกัน
มันเกิดจากสถิติหนึ่ง
ยังไงครับพี่
ซึ่งทีมการตลาดของ Tesla เนี่ยเขาไปเจอมาว่าคนอเมริกันเนี่ย
ครับ
เดินเข้าไปในโชว์รูม Tesla แล้วถามว่ารถคันนี้ใช้ Apple CarPlay ได้ไหม
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมอเมริกาประสบปัญหาเดียวกับเรา
หนึ่งในสามเลยนะพี่หนึ่งในสามของลูกค้าที่เดินเข้าไปบอกว่าไม่มี
อ่าฮะ
Apple CarPlay เซลเซลบอกไม่มี Apple CarPlay ไม่ซื้อ
งั้นไม่ซื้อ
กูไปซื้อ Stellantis ไปซื้ออะไรแทน
ก็ไม่แปลกอะคุณผู้ชม
ไปซื้อ Rivian แทน
ผมผมว่าไม่แปลกนะ เอาจริงๆ เพราะว่าบ้านเราเห็นไหมผมถึงบอกแล้วบ้านเราขนาดรถทั่วไปเกือบทุกแบรนด์อะ
ครับ
ยังต้องลงท้ายในเวลาบอกกับเขาเรียกข้อดีของแต่ละรุ่นอะเวลาบอกขายก็จะบอกเลยรถคันนี้แรงม้าแรงบิดเท่านี้นี่ปุ๊บแล้วจะต่อท้ายอ๋อรองรับ Apple CarPlay Android ต้องลองไปดูข้อความโฆษณาดิจะเขียนอย่างนี้ตลอด
มันก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่ว่าถ้า Tesla จะต้องเลือก Apple CarPlay กับ Android Auto
ครับ
ก็เลือก Apple CarPlay ก่อนเพราะว่าสถิติทางการตลาด
<laughs>
มันบังคับมาเราอยากได้หนึ่งในสามคนที่มันยกเลิกเราไปให้มันกลับมาซื้อ
ดึงกลับมาซื้อ
อ่านะฮะ
ก็แสดงว่า Tesla เนี่ยประสบปัญหานะ เพราะพอมองมุมนี้ก็คือประสบปัญหาของยอด
ในอเมริกาตอนนี้ขายไม่ดียอดตก
ยอดขายลด
ยอดตก
ลดลงเนี่ยเพราะถึงต้องเล็งทำไงก็ตามที่จะ
นะฮะ นะ
ดึงยอดขายกลับมา
ใช่
อืม
นะฮะบอกแล้วว่าให้เอาตัวละแปดแสนออกมาขายนะฮะรับรองขายดีเลย Tesla แปดแสนเนี่ยรถไฟฟ้าแปดแสน
ไม่ จริงๆไม่ต้องแปดแสนหรอกเปลี่ยนมือเปิดประตูก่อน
โอ้ยคุณก็ฝังใจ
มันจะเอ่ยง่ายขึ้น
นะฮะ อ่ะรอดูเลยอีกไม่กี่เดือนนะฮะเปิดตัวแน่นอน
ครับ
Apple CarPlay ใน Tesla